สี่เจ็ดหนึ่งเลขน่ะเขาจะไปถึงเลขหน้าอีกได้บัดนี้
ค่ะ
ค่ะ
เอ้ย
แม่น
เข้าเข้าคักเนาะค่ะ
หนูก็ซื้อเด้สี่เจ็ดหนึ่งน่ะ
เออเพราะว่ามาเต็มเต็มเลยปู่
ค่ะ
โอ้ยขันออกหลังนี่แห้งสีได้หลายออกข้างหน้าที่ซื้อสี่เจ็ดหนึ่งน่ะนะ
ค่ะ
เขาเจ้าไปซื้อเขาเจ้าก็ลาดไว้ข้างหน้าข้างหลัง
ค่ะ
บ้านนี้แห้งได้หน่อยคู่อืม
ค่ะ
อันปู่ก็แก้ความฝันให้ฟังบางวันก่อน
ค่ะ
มียิ่งทีคน
บอกอยู่ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
ค่ะ
ปูลอยน้ำบ้านนี้
เออแม่นค่ะ ปู่เว้าให้ฟังอยู่ค่ะ
อันน้ำน้ำเป็นหนึ่งพระนี่เป็นเจ็ด
ค่ะ
มี
ค่ะ
แม่นค่ะ
ยิ่งสี่คน
ค่ะ
สี่เจ็ดหนึ่งเต็มเต็ม
โอ้เนาะค่ะ
ค่ะ ปู่เว้าความฝันอยู่ให้ฟังอยู่เนาะค่ะ
ฝันแม่นนี่เด้
ค่ะ
ค่ะ
มานี่เมื่อคืนนี่ก็อธิษฐานกับปู่ดำเนี่ย
ค่ะ
ปู่เอ้ยเจ้าที่เจ้าภูมิผู้รักษาวัดว่าอารามรักษาภูมิอยู่ในวัดว่าแห่งนี้ก็จังใดจังใดก็มาโปรดญาติโปรดโยมเด้อสำหรับมานิมิตให้ได้เด้อมาแรงเอาคักๆเด้อว่าซั่นมาแล้วจังใดจะว่ามาทั้งผีบ้านนี่
ค่ะ
มาทั้งเมมนี่
ค่ะ
ห้องมาไก่ไก่ว่าซั่นอุ้มไก่ไก่มันเป็นไก่ตีแต่ว่ามันเป็นไก่ฟ้างามขนาดเลยตัวบางใหญ่อุ้มไก่มาเอ้ามันยังอีกเนาะบาดย่างทุ่มอุ้มมาเอาไก่มาให้ว่าซั่นมันว่าเอ้าเอาไก่มาให้เลี้ยงไก่ตีได้นี่มันว่าไก่หยังล่ะไก่ตีนั่นแหละไก่ฟ้าว่างามมันเบิ่งโอ้สีมันงามคือหยังในไก่ฟ้าเอามาให้ปู่เลี้ยงว่าซั่นมันแม่นแนวว่าล่ะพระคนเลี้ยงไก่ก็สิบ่ว่าให้บ่ว่าว่าซั่น
ค่ะ
เอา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 มาเอามาเอามาเอาซั่นมานี่ปู่ก็เลยเอาไก่น้ำมันไก่น่ะมันเป็นไก่ฟ้าผู้เฒ่าผู้เก่านั่นล่ะผู้เฒ่าที่เอาบักโม่มาให้ปู่นั่นล่ะ
โอ้ค่ะ
อ่าผู้นั่นละมาทางนี้มันตะกี้เอาบักโม่มาให้เอามาไว้หน้ากุฏนี่บักโม่
ค่ะ
มานี่บักโม่มันกลมๆผู้เฒ่ามันเป็นเก้าแล้วก็ผู้ชายปู่ก็เลยว่าเก้าห้าห้าเก้าห้าศูนย์ศูนย์ห้างวดน่ะตีเอานะ
ค่ะ
มันก็ว่าเก้าห้านั่นล่ะบาดนี้เอาไก่มาให้ได้บัดนี้เอาไก่มาทางนี้
ค่ะ
<laughs> มาหลังมาทางเมียมแล้วกี่มาทางนี้เอาบักโม่มาให้บัดนี้มาทางเมียมที่บัดนี้เอาไก่มาให้ปู่เลี้ยงบัดแล้วก็เลยเลยตีว่าพระนี่มันเจ็ดอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
ไก่เนี่ยมันเป็นเก้าผู้เฒ่าไก่กับเก้าผู้เฒ่ากับเก้าพระเป็นเจ็ดบ่ได้ตีไปใช้ตีเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็ผู้เฒ่าผู้ชายก็ห้าเก้าห้าห้าเก้าผู้ตีไปป้องนี่บ้านนี้มันสิมีเลขวิ่งมันสิมีเท่านี้
ค่ะ
ปู่บ่ได้หลายสูตรเด้องวดนี้มีเท่านี้
โอ้ค่ะ
อืม
ได้น้อยๆกู คือคลิปแรกนั้น
เอาไปเน้นๆเลยเนาะค่ะเนาะ
มันเลขมันว่าท่านเลยท่านได้ลงตัวเที่ยวว่า เลขนั้นลำนั้นมันดับบางหันกะ บางหันกะ ล่างมันออกแปดสามมันก็ดับหนึ่งมันก็บ่มีหนึ่งมันก็มาออกสามแปดสามแปดก็บ่มีหนึ่งก็ออกห้าเก้าห้าเก้าก็ดับสี่ก็บ่มีสี่ก็มาออกห้าเจ็ดห้ากับเจ็ดเป็นสิบสองสองบ่มีบัด
สองบ่มีอีกแม่นบ่ค่ะบ่มีอีกแล้ว
บ่มี เออบ่มีล่างว่าหันก็ เลขสิบสามบวกมันได้เจ็ดกับสี่มันก็ไปเก้าสี่มานี่หกหนึ่งสิบสามบวกมันก็ได้เจ็ดกับสี่ไปตัวหนึ่งอยู่นี่
ค่ะ
ขันบ่เจ็ดกับสี่ออกไปสองตัวมีไปตัวหนึ่งบ่ไปรับกัน
ค่ะ
มันก็มีเท่านี้ เลข
ค่ะ
อืม
งวดนี้วิ่งล่าง
ปูว่างมากไว้เลย สองตัวนี้วิ่งบน สองตัววิ่งล่าง
โอ้ ค่ะ มีวิ่งบนกับวิ่งล่างแม่นบ่ค่ะ
อ่า
อืม
ขันมาน้ำกันกับไปตัวนี้ล่าง
ค่ะ แล้วมานำกันได้บ่ค่ะนี่เลข
มันเคยมาน้ำกันเป็นว่าหากับเก่า
ค่ะ โอ้ เนาะค่ะเนาะ มานำกันได้เนาะค่ะ
เจ็ดกับหนึ่งก็มาน้ำกันแต่ว่าอยู่คนละทางเห็นว่า
ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ
นะ
อืม มันมานำกันได้เนาะค่ะเนาะ
บ้านในพูดก็เลยว่าง หนึ่งเก้าห้าเจ็ดเก้าห้า
โอ้ ค่ะ
สองตัวมีห้าเก้ากับเจ็ดเก้า
ค่ะ
กลับตัวด้วยบนล่าง ไม่เท่านั้นแหละ
ค่ะ
ค่ะ
เจ็ดเก้า
ตัวกันก็มีเก้าสี่ สี่เก้าเนาะค่ะ โอ้
อันเก้าสี่สี่เก้านั่น กูรัดไว้ให้ซื่อๆเด้
ค่ะ
ถ้ามันออกย้อนล้อย้อนสอนเห็นว่าปีกายกับหกหนึ่งแม่นบ่
ค่ะ
ปีนี้ระวังดีๆอันเลขเก้าสี่ถ้ามันมาออกน้ำก้นน่ะน้ำ
ค่ะ
สถิติการออกของมันนี่เลขปลายปีมันจะเอาแต่เลขเก้ามาออก อืม
แม่นอยู่ค่ะ
ใกล้ใกล้ปลายปีนี่เพราะว่าเก้าเก้านี่มันเด่นเด่นเก้าละเลขนั่น บ้านนี้ วิ่งสามล้านเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า บางหันวิ่งสามล้านมาเจ็ดกับสามมันส่วนเจ็ดเห็นมั้
โอ้ค่ะ แม่นค่ะ
ปูก็เลยว่าเจ็ดมาแน่นอนบ่บนกับล่างเจ็ดเนี่ยวิ่งไปเลย บ้านนี้ปูมากหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งบน
ค่ะ
ค่ะ
ปูว่างไปหนึ่งอยู่หลักหน่วยวัดเห็นป่ะหนึ่งสิมาหลักหน่วยก็ว่าอยู่
ค่ะแม่นค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
มาอีหลีเห็นว่า
ค่ะ
มานี่ เก้าเนี่ยคำว่ามันจะไปหลักสิบอัน เจ็ดคือกันเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนี่ยก็ สองหางเนี่ยก็เล่นกันไว้กับเอาน้ำเท่านั้นละเพราะว่าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่มันก็เป็นเป็นบนเป็นล่างได้เพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ห้าเก้าเก้าห้านี่มันก็เป็นบนเป็นล่างได้มันของบ่แน่นอน
ค่ะ
คือผู้ให้เก้าห้าห้าเก้าบนมันก็ออกตารางเห็นบ่งวดนั่นนั่นแล้ว
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
มันเป็นของบ่แน่นอน
ค่ะ
เพราะว่ามันได้มันตีเอาความฝันน่ะล่ะฝันมันก็ฝันจังสั้นนิมิตแบบนั้น
ค่ะ
ว่ามือขึ้นทุกท้ายนั่น มืออื่นเลขที่ออกยังมันแรงมากทีพวกมันเป็นเจก ว่าเป็นเจ๊กมาจากเมืองจริงว่าท่านมันว่า <laughs> ผู้คือสอนคือเถอะว่าท่าน
<laughs> ค่ะ <laughs>
แม่นน้ำมาแต่ใสอีกเนาะว่าเนี่ยมาแต่เมืองจริงว่าท่าน เออเอาเหล็กมาให้อาจารย์ว่าท่านเหล็กเล็กๆว่าท่านมันว่า
อืม <laughs>
เอามาอีกแล้วไม่ได้เอามาแต่น้องเลยเอามาให้อาจารย์เลี้ยงว่าท่านบ่ได้ว่าท่านพระบ่เลี้ยงเล็กน้อยบ่รับเล็กน้อยปิดภาระไปมายากบ่รับบ่มีนมให้มันกินได้อหรอก <laughs> ไม่ไล่ว่าท่านต้องรับว่าท่านว่ามาจากเมืองจริงนะเออมาใกล้ด้วยว่าท่านว่า
อืมอืม อืม <laughs>
จะรับหรือไม่รับว่าท่าน ก็เลยรับเอามันมันมันมาคล้องจองกันกับ น้ำไหลทับม่านมียิ่งตีก้นปูลอยน้ำความ
ค่ะ
มันมาคล้องจองกับความฝันตัวนั้น เพราะว่าเจ๊กก็เจ็ดอยู่แล้วเมยิ่งก็น้ำสี่เล็กน้อยหนึ่งพระก็เจ็ดอีกอยู่แล้ว
ค่ะ แม่นค่ะ
นั่นล่ะ มันมาคล้องจองกันสองขึ้นสามขึ้นฝันเห็นตั้งแต่น้ำ บ้านนี้กันบ้า อันสี่เจ็ดหนึ่ง เอาเลยโยมเต็มเต็มเลยดอกตัวเดียวว่าให้กลับมามาตรงๆเลยดอก หนู ถูกเลขหน้าปู่สามใบ
ค่ะ
เออสี่เจ็ดหนึ่งมาปู่ตรงๆเลยเยี่ยมเขาว่า
<laughs>
<laughs> วันนี้วิ่งปู่หนูก็ถูก
ค่ะ
เออเจ็ดกับหนึ่งมาจริงๆเลขวิ่งแล้วก็ว่า
ค่ะ
ลงได้อันคลิปได้อย่างในไลน์ได้ เลขวิ่งปู่นี่เขาว่าสุดยอดปรมาจารย์วิ่งเขาว่าเขาได้
อืมค่ะ
ได้ย่องอยู่ ทุกงวดเลยเออ
แม่นค่ะ ของปู่เข้าเข้าทุกงวดอีหลีล่ะเจ้าค่ะ
วันนี้กัน เออ ส่วนมากบ้านนี้ ตัวมาปู วิ่งจ่ายครึ่งเดียวตายว่าบ้านนี้นะ ญาติเลขวิ่ง
โอ้ค่ะ
งวดก้อนก็วิ่งเก้ากับห้า
ค่ะ
บ้านนี้ให้วิ่งเจ็ดกับหนึ่งจ่ายครึ่งเดียวไผละที่เอาเนาะ
แม่นค่ะ
เฮาลงทุนห้าร้อยนี่มันสิได้อยู่สองสามก็เทือนนั่นบ่
แม่นค่ะ
บ้านนี้ มาจ่ายเครื่องเดียวลงทุนห้าร้อยได้เจ็ดร้อยห้าสิบได้แค่สองร้อยห้าสิบไผสิไปเอา
ค่ะ ค่ะ สรุปเนาะค่ะ เลขของปู่ ห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะ เลขวิ่งบนเนาะค่ะ ปู่ก็ให้ห้ากับเก้าเนาะค่ะ วิ่งล่างปู่ก็ให้เก้ากับเจ็ดเนาะค่ะ สำหรับท่านใดที่ชอบเลขวิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เลขของเลขวิ่งของปู่นี่สิบ่ค่อยพลาดเลยเนาะค่ะเนาะ เข้ามาตลอดงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้หนึ่งกับเจ็ดเนาะค่ะ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เลขเพิ่นก็ มีอีกเนาะค่ะ เพิ่นก็จับคู่มาให้เนาะค่ะ ก็มีห้าเก้ากับเจ็ดเก้าเนาะค่ะ กลับตัวด้วยเนาะค่ะปู่ว่าเนาะค่ะเนาะ
เลขอ่านเองเนาะวันนี้
แล้วก็เลขสามตัวก็มีหนึ่งเก้าห้าเจ็ดเก้าห้า
อืม
ย่านแต่อ่านเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เนาะค่ะ แล้วก็ตัวกันละ เนาะค่ะเนาะ ก็มีเก้าสี่กับสี่เก้าเนาะค่ะ ท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ ทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขให้เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ ปู่เพิ่นก็ได้แบ่งปันตัวเลขให้เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะ
มันได้เลขวิ่งมามันก็มาหาบาท
สิเข้าสิหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม
ค่ะสำหรับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสี่
วิ่งนครปฐมมาสี่ว่าท่าน
จ้ะ
เนาะค่ะเนาะ ค่ะ
มาหันมาหนึ่งมันส้นกัน
สุดท้ายนี้แม่หมูก็มีแต่คลิปเนาะค่ะ มาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะ ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ
ย่านแต่เรียกออกปวงเตา
ค่ะ
อืม
สุดท้ายนี้ก็
คันบ่เป็นเก้าห้าก็เป็นเก้าสี่
แม่หมูก็ให้ท่านผู้ชมลำลำรวยๆเด้อค่ะ
ค่ะ
อยู่อยู่นี่ล่ะ
ถูกหวยรวยไปด้วยกันในงวดวันที่
เลขนี่
หนึ่ง
เก้าที่อยู่บนอยู่ล่างเด้อ
ธันวาคมหกสี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ค่ะ
พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอตัวก่อนเนาะค่ะเนาะ
ว่าหันกับเจ็ดอยู่บนอยู่ล่างเห็นบ่ บัดนี้เก้า
สวัสดีค่ะ
เก้าที่อยู่ทางเทิง